อีกไม่กี่อึดใจเลยครับ คันอย่ากั้นหายใจเด้อเดี๋ยวลมหายใจจะขาด เราจะได้รู้กันแล้วขอบคุณนะครับอย่างนั้นเสียแซมหรือว่าพี่จำนะครับวันนี้ ที่ต้องบอกว่ารังสรรค์จัดงานที่ต้องบอกว่าแบบ 120% เนี่ยระบบไฟระบบแสงระบบสีระบบเสียงครับขอบคุณทุกภาคส่วนขอไลฟ์สดครับกราบสวัสดีด้วยใครเชียร์ รถตู้นะครับวัชรินทร์รถตู้หัวใจสีส้มๆใครเชียร์อย่างด้านเฟย่านครปฐมครับหรือทางด้านบ้านเศษเหล็ก หัวใจสีฟ้าฟ้าครับ แล้วถ้าใครเชียร์คนภาคนะครับขอหัวใจสีขาวๆครับเพราะว่าคนภาคนั้นหัวใจสะอาดล้วนเลยครับ ไม่มีดำปนเลย คิงโอ้
รุยขึ้นมาก็สำหรับโชนี้ครับแม่นี่กับทางด้านของ
ของ
เฟแล้วก็เฟย่าครับบอลอยู่ที่ครับทางด้านของเจ้าตายโชคชัยเอี่ยมมงคลนะ
เอาละครับตายโชคชัยเอี่ยมมงคลครับอายออกซ้ายมาอย่างนั้นพอหนุ่มเหน็บในอย่างนี้ฮะกางเกงสูงปี๊ดเราจะได้แค่ไหนอย่างไรสุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปอ่ะ
ซันนี่วันนี้มาดวลกับผู้รักษาประตูอย่างเจ้าเจ๋งเดชนนท์ผิวงามในคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ครับในรายการของมาลัยฟูดชิงเงินรางวัลถึง
ถึง
100,000 บาทไทยฮะ
โอ้แล้วคอมเมนต์นี้ไม่อ่านไม่ได้เลยครับนี่ครับ FC พี่แซมครับนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพง ปเต็กตึง ที่อยู่กับเราทั้งวันวันนี้มีแค่ช็อตเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้เอาแล้วมาดูกันต่อ
ครับดูกันต่อแล้วก็ยังไงครับแม่จังหวะนี้ครับแม่ก็เตะหลอกไปหนึ่งดอกครับแล้วก็หลุดออกหลักไป
ข้าวหลามลงไปนั่นโอ้เขาไม่จะข้าวหลามหนองมนเอานี่อันนี้ข้าวหลามสิงห์บุรีแล้วมาดูจ้าสายมาแล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย
ติด
เซฟ
ติด
เซฟ
โอ้ต้องบอกว่าเซฟแล้วก็เด้าพื้นไปเลยครับได้เป็นลูก corner kick ของทางด้านทีมแล้วก็ทีมงานเฟย่าบ้านเศษเหล็กครับ
แล้วก็ยัดเข้ามาจังหวะนี้ครับไม่ได้อีกครับแม่สวัสดีด้วยครับครูแล้วก็ครูกอล์ฟศักดิพัฒน์ครับแม่ดีครับแล้วก็เดินกันต่อภาคภาษาฝรั่งเศสให้ดูหน่อยแม่ดีครับบอสเกตไม่ไปทีมเข้าชิงเลยโอ้ดีครับสำหรับเจ้าเคนครับของอาชวินครับบอกแล้วบอกกับจะพาสู่เวทีได้บอลครับกระชากลากเข้าขวาแล้วยังไงครับปิดเข้าซ้ายดึงเข้าขวาเปิดกระชากลากแล้วแต่งเข้ามาแล้วก็ลูกนี้แพบ
แล้วก็ เฮ้ย
แพบ
เฮ้ยโอ้ต้องว่าชิดจะแหลบออกหลังไปเหรอ
แพบ เราจะเป็นลูกเตะมุมเข้ามาครับแม่นี่ก็ทางด้านของ SR ฮะ
โอ้บีอาร์ที่แปลงมาจากบ้านเศษเหล็ก ต้องบอกว่านี่ครับได้ตัวย่อแล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวไม่ติดไปไม่ดีขวาของเขายัดมาแล้วก็เฮ้ย
แพ้ฮะ
โชว์
เท
แล้วก็หลุดออกหลังไปอ่ะ
โอ้นี่เขาบอกว่าเด็กเฮใส่ถุงได้ไหม
ได้ดิ
ได้ดิ แต่สาย58นะ
ถ้าเป็นไปได้ใส่กระสอบดีกว่า
โอ้โห
เราก็ตีแม่งเลย
โอ้ FC บางโมจากเอแมนยูด้วย
โอ้เข้าไปเนี่ย FC บางโมด้วย
โอ้แล้วครับมานี่ครับแล้วเว้ยดูกันต่อครับบอกว่า
อ๋อ อ๋อมันเขาเรียกว่าจอบอันนั้นน่ะ
เอาละครับแม่ดีครับอัดฉีดมาแล้วครับสำหรับบังครับ
ครับ
ถ้าใบวัชรินทร์ยิงได้มาอัด มารับอัดฉีดจากผู้ใหญ่แชมป์หมกแล้วก็หมกเอาไปดูกันต่อสำหรับเจ้านนท์แล้วก็นนทวัฒน์ครับแม่ดีครับผีกระชากรากแล้วแรงไงสำหรับเจ้านนท์ยัดคัดแบ็คเข้ามาลูกนี้ยังไม่พ้นไม่ผ่านแล้วก็เคลียร์
หมกมา สุดท้ายเขี่ยมายังอยู่ได้โชคแล้วก็โชคชัยเอี่ยมมงคล
ทางด้านของโค้ชแล้วก็โค้ชแชมป์วางออกมาได้สวยสุภาสุขเบทียิงยัดเข้ามาอีกทียังไม่พ้นแล้วก็ไม่ผ่านอาร์ว่าโชคชัยลูกชัยเอี่ยมมงคลเปิดขึ้นมาจากวันนี้ครับอาร์ก็หนีบแล้วก็หนีบรอดชนแล้วก็ชนละทิศครับเปิดมาไม่ได้ย้อนคืนมาที่นี่ครับทางของเจ้าภาพสุขเมธีวางออกมาทีสุขสันต์มีเพียรเอาไว้ยังไงของดีจากนะครับปัทมะวางออกมาให้เจ้าภาพสุขเมธีครับอาร์ไว้สายมันตันขยับมาขวาโชคชัยเอี่ยมมงคลยัดเข้ามาแล้วก็
แล้วก็
หลุดออก
ออกหลังไป
แล้วครับแม่ดีครับเขาบอกว่าแบงค์บวยบอกว่าหมอนนวดดีไหมครับกำมลแถวนั้น
โอ้ดีครับดีครับผมไปลองมาแล้วโอ้บางมาถึงสิงห์บุรีแล้วก็ถึงแล้วครับภาคบอลอยู่เนี่ยบางหอยนะไม่ใช่บางนาน
โอ้ดีครับเขาบอกว่าพี่อิทครับ
ครับ
บอกไอ้เจ๋งทีรอดไหลออกมาจะพาสู่เวทีจีเข้าหาแล้วใส่ซ้าย
ไม่ใส่
บิดเข้าขวา
ใส่ไม่ใส่
เลือบ
เละ
เลือบ
แล้วสุดท้ายจะได้ตัดจะได้โตแล้วครับของนั่นวัชรินทร์รถตู้แม่สุดท้ายจะได้เคลียร์ตูมยาวแล้วก็ตูมใหญ่มาจังหวะนี้จะติด rebound หรือไม่จะเป็นบอลของใครนี่ฮะ rebound ออกขวามายังอยู่ที่ด้านเนี้ยนัดแล้วก็นัดล้อมชนละทิศแล้วมาดูสุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปอ่ะ
โอ้ครับน้องเฟย่าครับแม่ดีครับมงมาลูกนี้ครับวัชรินทร์รถตู้ละเวยมงไม่ดีแล้วใส่ซ้ายเลือกไอ้เสา
เฮ้ย ไอ้เสา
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 อะไร
โอ้ต้องบอกว่านี่ฮะยืนเลงต้องนานถ้าเสาเอาไปแดกโอ้จังหวะจะแจ้งเกิดสุดท้ายเสาแจ้งจับครับซ้ายณัฐพงษ์ยิ้มประดิษฐ์อ่ะ
โอ้ แล้วครับเดินกันต่อครับแม่นี่ครับสันแล้วก็สันนี่ครับผู้รักษาประตูครับสันนี่ธนชัยแสงแล้วก็แสงเดช
เอาละครับเนี่ยธนชัยแสงเดชจับขยโยกโยกขึ้นมาลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปครับไม่ตรงใครเลยครับโอ้โห
แล้วก็ฟรีคิกลูกนี้ครับแล้วก็จับตาดูหูฟังครับสำหรับทางด้านของสไปซ้ายองค์บากณัฐพงษ์ยิ้มประดิษฐ์
ยิ้มประดิษฐ์อ่ะ โอ้โหเอาละเว้ย ถ้ายิงลูกนี้เข้าจะเป็นเม็ดที่สี่นำดาวซันโวแบบว่าโดดเดี่ยวเลี้ยวล้อแล้วสายไหลมาสูตรนี้แล้วก็แพบ
แพบ
แชบ
แพบ
โช
เพ
ชะ
ชาแพ้
ไม่ได้เฉย
แล้วเดินกันต่อครับแต่นี่ครับตู่สุนทรครับมาแตะหลอกไปหนึ่งดอกแตะหลอกไปหนึ่งทีแล้วซ้ายทีแล้วก็ติด
เฮ้ย ติดต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อโคตรจะเชื่อว่า
นี่ว่าโอ้ดีครับทางด้านผู้รักษาประตูครับสันกสันนี่ครับ
โอ้โหเอาแล้วครับต้องบอกว่าสารลักษันนี่ฮะแม่ต้องบอกว่าบอลมันตกพื้นนะฮะแต่ว่ายังใช้ขาเซฟไว้ได้ดีครับแล้วมาดูจังหวะจะหยอดมาตรงนี้ก็เข้ามือสามประตูของท่านนั้นทีมและทีมงาน FAYYAxBSR บ้านเศษเหล็กครับ
โอ้แล้วดูดบอลขนาดนี้ดูดแบบซี่จะขนาดไหนครับแบบดีโอ้
หมดแก้วดีทีเดียวจู
ดีครับดีฟแล้วก็ดีฟรอดครับอาละเวยโตสุนทรขยับขับเคลื่อนมาทางขวาครับแม่ดีครับดีฟรอดชนอาทิตย์บางออกมาทีพานุพงศ์ล้อมแล้วก็ล้อมวงอาละเวยไม่ได้ยอมตีบอลยอมมาตักกันใหม่ครับทางของ FAYYAxBSR สายขยับขับเคลื่อนมาอาละเวยยังไงสำหรับนันพงศ์สายยิมประดิษฐ์สายองค์บากกระชากแล้วแทบปั๊บปั๊บปั๊บพับเคลียร์
ครับ โอ้ต้องบอกว่าตัวคุมเส้นยังดีครับนี่เคลียร์ออกข้างไป แล้วสุดท้ายบอลมันเกินหมด
เว้ย
ว้า
โอ้ดีครับ
ที่จะขึ้นนำก่อนผลจะออกมาแบบไหนเราจะมาดูกันใน15 นาทีนี้
แล้วครับมาดีครับ FC อาจารย์โซ่ลูกสองด้วยแล้วเว้ยเดินกันต่อในคลิปเวลา15 นาทีครับถ้ากรณีเสมอกันก็จะวัดกันที่จุดโทษ
ครับ
แล้วก็จุดโทษของพวกเราครับในนัดชิงก็เป็นระบบ3-3 เราไม่มีขยับจุ
3-3 ไม่มีขยับจุด
ดที่
sudden death
4ไม่ใช่คนที่4เป็นเซนเตอร์เดท
ไม่มีจุดที่4โอ้โหไม่มีจุดที่4แล้วเดี๋ยวนี้ไป
โอ้ดีครับคุณสตวุฒิบอกว่าก๊อกยิงหน่อยครับ
ครับ
จากสอปากมันจากบางเปรี้ยว
โอ้โหเอาแล้วครับยัดตรงกลางมาตรงนี้เปลี่ยนได้สวยมาได้ดีแล้วดูเกมตัดเกมโตครับของทางด้านทีมงานวัชรินทร์รถตู้มาแล้วจ้าวัชรินทร์มาแล้วจ้ารถตู้มาแล้วจ้าแล้วก็ยัดลูกนี้ แล้วก็
เคลียร์
เคลียร์ออกข้างไปอ่ะ
ละเว้ยยังไม่ได้ครับแม่นี่แล้วก็เขาบอกว่าพิตตี้รออยู่ใจเย็น รอไปก่อนนะ
รอไปก่อน
ละเว้ยใส่ขวาลูกนี้ครับบอลมันแชแล้วแชแล้วครับพานุพงษ์ล้อมแล้วก็ล้อมวงละเว้ยได้หรือเปล่าก็สำหรับเจ้านี้ครับทางด้านของน้องเฟย่าครับแม่นี่ครับจะฝืนจะขืนอยู่ไปเข้าทางของหน้านี่ครับทางด้านของวัชรินทร์รถตู้ครับขยับออกมาทางด้านซ้ายอ่ะ
เอาละครับนี่ซ้ายแล้วก็ซ้ายครับจะได้โยกจะได้บิดมาแล้วดีดมาตรงนี้เบิร์ด 1-2 วัชรินทร์รถตู้ได้ยัดตกพื้นมาแล้วก็เฮ้ย
ยัง
ยังอยู่
โอ้ดีครับเขาเรียกว่าเหลือจะเชื่อ
โคตรจะเหนียว
เดียว โอ้ดีครับทางด้านของเดชดลผิวแล้วก็ผิวงาม
โอ้โหต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อโคตรจัดเหนียวเลยครับแบบนี้ เอาแล้วได้ corner kick ครับของทางด้านทีมงานวัชรินทร์รถตู้ว้า
แล้วก็เดินกันต่อครับแต่นี่ครับทางด้านของวัชรินทร์ครับจัดเข้ามาแล้วติด
ติด
ติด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 เซฟ
ติดจากติเซฟครับจังหวะนี้มีการต่อยขาน้อยกันแล้วก็ใบ
ลาน
โอ้ใบเหลืองดิ
โอ้ออกมาสุขสันต์บีเพียรครับสายขยับออกมาทีมาแล้วเว้ยเจษฎาท่าหมา
แล้วก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ของดีจากราชบุรี
โอ้โหเอาละครับราชบุรีวันนี้มารวมทีมกันนักขละปัทมะเอาละครับออกขอขวามาจังหวะนี้ครับอย่างนั้นนี่ฮะสุขสันต์มีเพียรจะได้ยัดมาแล้วก็เคลียร์
เคลียร์
ออก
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 ออกหลังไป
แล้วครับแหมดีครับก่อนด้านนี้ครับใส่เบอร์ 11 ไม่ใช่เบอร์ที่ถูกชะตาของเจษฎาวันนี้ครับนัดชิงก็ขยับมาที่เบอร์
โอ้
10 อีกครั้งหนึ่ง
จ้า
แล้วเว้ยเดินกันต่อครับแหมดีครับสุขสันต์มีเพียรไหลขยับกลับมาสไปสายองค์บากณัฐพงษ์ยิบประดิษฐ์เปิดมาสุขสันต์แล้วเว้ยปั่นของโค้งยกมาลูกนี้ไม่ผลแล้วก็ไม่ผ่านครับแล้วเว้ยได้ตัดได้โต้ขึ้นมาจังหวะสุดท้ายแล้วอาจารย์ผู้สินบอกว่า
ฟาว
ฟาว
ฟาวแล้ว
ฟาวเนี่ยตอนหลังๆมาเป็นลำใหญ่
ฟาวเป็นลำใหญ่ไปแล้วไงเว้ย
แล้วเว้ยฟรีคิกลูกนี้ครับแหมดีครับเปิดจัดเข้ามาแล้วก็
ติด
เซฟ
ติด
เซฟ
โอ้ต้องบอกว่าเหลือแต่เชื่อโคตรจัดเหนียวอ่ะต้องขอโทษขออภัยผู้ชมทางบ้านไปด้วย ต้องบอกว่าวันนี้เรามาสุดเรามายิ่งใหญ่เหลือเกินครับของทางสิงห์บุรีกับรายการมาลัยฟู้ดครับครั้งที่1อะ
โอ้
2025 แบบนี้ต้องบอกว่าเราน่าติดตามเหลือเกินกับ 2026 แล้วขวามาแล้วก็
เข้ามือผู้รักษาประตูอะ
ผู้รักษาประตูโอ้แล้วไม่ได้ฟาวก่อนเลยครับ
โอ้นี่ครับเขาบอกว่าภาคภาษาอินเดียหน่อย
โอ้ เลยจะเชื่อ
แล้วก็เดินกันต่อกับสถานของน้องเฟย่าครับจังหวะนี้ครับมาเลยก็จะได้หรือเปล่าใส่ขวา หลุดออกหลักไปครับนี่ครับจะได้หรือไม่ได้ใส่ขวา
โอ้สุด
ละเว้ยไปพ้นแล้วก็ไปผ่านกลับมาแล้วก็สไปสายองค์มาติดเครื่องมาแล้วงาน
โอ้สุดท้าย ผู้พิพากษาสิงห์บุรีจับไปแล้วครับแบบนี้อ่ะโอ้โห
โอ้ย
แล้วเขาบอกว่าถ้าบังหอยแล้วเราจะดูอะไรครับ
เฮ้ย
ก็ดูหืมก็ดี ซ้ายณัฐพงษ์ยิ้มประดิษฐ์
ประดิษฐ์วิ่งเข้ามาแล้วก็
แล้วก็
เรียบ
เรียกติดกำแพงอ่ะ
ละเว้ยยังไม่ได้ครับแม่ดีครับเตะมุมอีกครั้งนะครับทางด้านของน้องเฟย่า
ดูจังหวะ rebound มาจังหวะนี้วัชรินทร์รถตู้นี่ฮะสิงห์บุรีของดีก็ต้องรถตู้เราจะขวาแล้วก็หลุดออก
ออกหลัง
ออก หลังไป
อู้ดีครับเช็ดคานโกอุทานเช็ดเคแต่อย่างดีครับบอลหลุดออกหลักไปครับแล้วก็สารละเว้ยโค้ชแชมป์ครับไหลมาณัฐพงษ์ยิ้มประดิษฐ์ครับสายองค์บากแล้วก็
แล้วก็
แชร์แล้ว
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 โอ้โหแล้ว
ครับละเว้ยหนีบล้อชนละทิศไหลขยักกลับมาโชคชัยเอี่ยมมงคล
แล้วก็หลุดออกหลังไปเยอะเลยฮะ
อันบานแล้วก็บรรจง
โอ้โหเอาละครับอภินันท์บรรจงยกมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูแม่ต้องบอกว่ายืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับอย่างนั้นเดชานนท์ผิวงาม
แล้วครับแม่ดีครับเดชนนท์ผิวงามครับต้องรีบแล้วก็อาจารย์บุญศิลป์ปาลเวท
หมด
เว่
หมด
เว่
หมด
เว่
ขอเสียงตบมือ
ตบมื อกบินครับ
ยิงเข้าเพื่อ
ขึ้นนำฮะ
ชมฮะ แล้วก็เรียบ
เรียบ
ร้อยดีครับ
แล้ว
โอ้โห โอ้โห แล้วยัดไส้ตรงกลางเลยครับแบบนี้ขวาเต็มข้อเลยครับ โอ้โห แล้วหลอกเนียนกิ๊บเลยครับแบบนี้ครับ โอ้โห แล้วยัดไส้อีกแล้วนะครับแบบนี้ครับ โอ้โห แล้วมุมบนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับเราต้องเดินทางมาถึงท่านที่4 sudden death ครับ แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
และคนที่ 5
โอ้โห เราก็มาคนละทางอีกแล้วครับ เฮ้ย
แล้วก็
แล้วก็เกม
โอเวอร์แชมป์เป็นของ FAYYAxBSR บ้านเศษเหล็กจ้า
ขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีม
ที ม